อย่างหนังไทยเราเนี่ยไม่ว่าจะพล็อตเดิมๆตบจูบนะครับ หรือพล็อตระเบิดภูเขาเผากระท่อม ก็มีนอมินีนะแล้วพล็อตก็เดาไม่ยากใช่ไหมพระเอกกับนางเอกนี่โอ้โหกว่าจะได้เสียกันนี่มัน มันมีอะไรบังเอิญไปหมดนะหนีผู้ร้ายเนี่ยขับรถหนีผู้ร้ายเข้าไปในป่าติดลมปั๊บติดลมปั๊บข้างๆป่าตรงนั้นเนี่ย ก็มีผู้มีกระท่อม อ่า ฝนตก ฝนตกพระเอก นางเอกต้องประคองกันไปเข้ากระท่อมโอ้โหนางเอกนี่เปียกทั้งตัวพระเอกก็ต้องเสียสละถอดเสื้อมาห่มให้ ฝ่ายนางเอก ภาพตัดมาอีกทีหนึ่งล่อนจ้อนกันอยู่ครับท่านประธาน ตัดออกมาอีกทีหนึ่งพระเอกนอนร้องไห้ท่านประธาน นางเอกออกไปนั่งสูบบุหรี่อยู่ข้างนอกครับพล็อตมันนะ อ่าอย่างเงี้ยมันประมาณเนี้ย นอมินียังไงพอ ตำรวจมารุมจับผู้ร้ายนะพระเอกจากคนธรรมดา ตำรวจจับผู้ร้ายพระเอกเริ่มตะเบะ ผม ร้อยตำรวจเอกสมชายหนองฮีรายงานตัวครับนะ เป็นเป็นนอมินีเป็นตำรวจปลอมตัวมา
ปลอมตัวมา
สภาทอล์ค